องแล้ว ไปถึงบนห้อง แล้วนั่ง แล้วครูก็บอกว่าให้สอบรำเลขที่หนึ่งถึงสิบ แล้วครูก็เรียกหนูไปบอกให้เพื่อนๆลุกขึ้น
อาเมน
อาเมนฮาเลลูยาถึงแม้จะได้เสียงงงเงงนึงแต่เราก็ขอบคุณพระเจ้านะคะโอเคเสียงขอบคุณพระเจ้าส่งไปถึงสวรรค์แล้วอ่ะเราใช้ไมค์พูดชัดเจนอ่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับอะไรคะน้องออม
ขอบคุณพระเจ้าที่วันพฤหัสสอบเก็บคะแนนวิชาคณิตได้สิบคะแนนเต็ม
เอเมน
ฮาเลลูยา
หนูมีเรื่องจะขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าเรื่อง
ที่ที่วิชา
ที่เมื่อวานพี่การพาออกไปถ่ายคลิปข้างนอกสนุกมากเลยแล้วก็เศร้าหลายคน
<laughs> อากาศร้อนนะคะเศร้าหลายคนแล้วก็สนุกหลายคนนะ
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ขอบคุณพระเจ้าที่ให้หนูไปมาโบสถ์
เอเม
ฮาเลลูยาวันนี้เพื่อนได้มาโบสถ์สักที
น
ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามาเจอพี่
ฮาเลลูยาอาชา
เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณพระเจ้าที่วันพุธคาบที่ห้าสอบได้คะแนนสิบเก้าคะแนน
เต็มเท่าไหร่ เต็มร้อย
เต็มยี่สิบ
เต็มยี่สิบเอเมน
ฮาเลลูยา
เก่งมาก ลูกพระเจ้าเก่งมาก
แล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเมื่อวานที่เราออกไปถ่ายทำคลิปวิดีโอเนาะนัดกันตั้งแต่หกโมงเจ็ดโมงแต่งตัวกันเนาะแดดไม่ยอมเออเหมือนกับว่าเราก็นัดกันว่าวันเสาร์เราจะแบบออกไปถ่ายทำวิดีโอกันแต่ว่าเผอิญว่าเช็คพยากรณ์อากาศละบอกว่าฝนจะตกก็เลยอ่ะเด็กๆเราช่วยกันอธิษฐานนะให้ฝนไม่ตกลุงบอกว่ายังไงหนูอธิษฐานสี่เวลาเลยค่ะใช่ไหมเออขอให้ฝนไม่ตกเราเด็กๆก็อธิษฐานเผื่อฝนฟ้าอากาศปรากฏว่าไงคะตอนเช้าฝนก็ตกแต่เช้าเลยนะตกแล้วก็หมดไปอ่ะเจ็ดแปดโมงก็ไอแดดยังไม่มาเด็กก็แต่งตัวกันอ่ะเก้าโมงสิบโมงก็ออกไปโอ้โหแดดแรงจ้าเลยถ่ายทำกันไปถ่ายทำกันมาอ่ะบางคนร้อนทนไม่ไหว <laughs> ท้อบ้างร้องไห้บ้างใช่ไหมคะแต่ว่าก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สู้แล้วก็ถ่ายทำกันนะทั้งวันเมื่อวานแดดร้อนจ้าเลยก็บอกว่าเราก็ขอบคุณพระเจ้าไงเพราะว่าเราอธิษฐานขอให้แดดออกใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุยกันมานะอ่ะก็